ครับโคโลกคงจากเวลาก็โตนะครับ ที่สมบูรณ์นะครับ ใบก็จะแน่นมากนะครับ
ขึ้นบานเต็ม
มันดังแน่
ทำเป็นไงมั้ง
ครับสวัสดีครับ วันนี้พาเพื่อนๆมา เที่ยวบนภูเขานะครับ มี ทีมงานมาด้วยนะครับ เอ่อมันมันเข้า ฤดูหาผึ้งแล้วนะครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนเลยขอบคุณทุกคนที่อวยพรมาให้ทุกวันทุกวันนะครับ คลิปแรกนะครับของปีหกสิบหกนะครับ อ่าคนโน้น จ๊ะนะครับ ทีมงานน้องๆเหมือนเดิมนะครับขาดบ๊อบคนรอนะครับวันนี้คนบ๊อบคนรอไม่มานะครับ นี่น้องใหม่นะครับ สเปนนะครับสเปนน้องใหม่นะครับ ไม่มั่วอะไรนะครับ
มั่วรูวันอย่างเดียว
อืม อันนี้ก็คว้าพิโรธนะครับคนเดิมนะครับ คว้าพิโรธ ข้าวป่าแบบนี้ต้องต้องมีเพื่อนเพื่อนสุนัขมาด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันอันตรายนะครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับเดี๋ยวเจออะไรเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับพวกจำพวกไม้มงคลเสน่ห์จันทร์อะไรนะครับตั้งใจมาหามรกตพังงาด้วยนะครับไม่รู้จะเจอไหมนะครับวันนี้เพราะว่ามันมัวฝนมัวอะไรด้วยนะครับ มันเป็นฤดูหาผึ้งวันแรกมาหาเลยนะครับไม่รู้จะเจอไหมนะครับ เพราะในป่ามันหายากนะครับ
อ่าใต้ใต้อย่างว่าเนี่ย หุ้งกาวตับมาดังตับมา
อืมได้พ้น
ขนาดว่าใต้หัวได้เล่นว่างกัดในโครงให้หลันหู้
นั่น
นี่มาอย่าดู
มัน อย่าดู
แกงร้อยนะ
แต่ว่าไม่รู้มันจะได้ ไม่ไม่รู้จะได้หาดีไหมนะครับปีนี้เพราะว่า ฝนเยอะนะครับฝนเยอะมากเลย ผมก็ไม่ค่อยจะว่างจะด้วยนะครับ อาชีพเดิมนะครับ ทุเรียน ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับเดี๋ยวถ้าเจออะไรสวยๆงามๆเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับ ครับมาอีกที่หนึ่งนะครับ มีนาคอุดมด้วยนะครับต่ำๆแบบนี้แต่ว่ามันไม่ค่อยจะสวยนะครับ
ล้วนแล้วครับไม้
ใช่ตรงนั้นเลยนะครับ แล้วก็มี ทำพวกเสน่ห์จันทร์ เขียวใบพลู สวยๆนะครับสวยมากเลย นี่ครับ เสน่ห์จันทร์เขียวใบพลูนะครับที่ผมว่านั่นแหละครับ จันทร์ใบพลูนั่นแหละครับ ตรงนี้มัน เคยเป็นที่ พรานเก่านะครับ เคยที่เคยเป็นที่พรานก็มาดักหมูนะครับ ดักหมูป่านะครับนี่ครับบาน เขาเรียกบานดักแล้วนะครับมันเป็น ไม้ขวาเจอร่านะครับ แต่ว่าร่องรอยนานแล้วนะครับเพราะว่าตรงนี้มันมี ลำห้วยอยู่นะครับ ยังไม่เจอนะครับไอ้เสน่ห์จันทร์ไอ้ มรกตพังงานะครับฝั่งนี้ไม่รู้จะมีไหมนะครับ เดินมาก็ไกลแล้วนะครับ ประมาณครึ่งทางอยู่นะครับ เพราะว่ามันเป็นลำห้วยมีน้ำอยู่นะครับ น้องๆก็นั่งอยู่ฝั่งโน้นนะครับ ยังไม่เจอสักรังเลยผึ้งก็ยังไม่เจอเลยนะครับเพราะว่ามัน มันหายากนะครับมันเป็นป่าแบบนี้มันหายากเพราะว่ามันเป็นป่าสองชั้นสามชั้นนะครับมีไม้เล็กอยู่ใต้แล้วก็มีไม้ใหญ่อยู่ด้านบน นี่นะครับความสูงไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องความสูงนี่มัน มันสูงมากเลยนะครับไม้ในป่านี่ แต่เจอนาคอุดมเขียวมากนะครับแถวนี้นะครับมีเยอะ มีเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ แต่วันนี้ไม่ได้มาเก็บนะครับ มีเยอะเหมือนกันนะครับ ต้องการจะมาหาไอ้ จันมรกตพังงานะครับจันมรกตพังงานี่มันดูไม่ยากนะครับเพราะว่า มันเป็นไม้ที่แปลกนะครับ ต้นเขียวแต่ ยอดออกใหม่จะแดงนะครับ ต้นไม้เบลอมากเลยนะครับต้นต้น มันเป็นป่า ป่าดิบชื้นอยู่อยู่นะครับแถวนี้นะครับ เป็นจันใบโพนะครับ ว่าจะมาหา หาผึ้ง แล้วก็ จะเดินดูเสน่ห์จันทร์มรกต พังงาป่าไปด้วยนะครับ แต่ไม่เจอนะครับยังไม่เจอ เจอแต่จันเขียวใบโพทั้งนั้นเลยนะครับ กลิ่นก็หอมด้วยนะครับ ต้นตระกูลต้นตะเคียนเยอะนะครับ ต้นไข่เขียวอะไรพวกนี้นะครับ เคียนสามพร ตรงนี้เคยมีประวัติภูเขาพังมาแล้วนะครับ หลายปีมาแล้วนะครับบ้านผม นี่ก็เขียวใบโพทั้งนั้นเลยนะครับ ที่สมบูรณ์ดีก็สวยนะครับ ต้นก็โต คือจันทร์ที่ผมส่งไปให้เพื่อนๆนี่ส่วนมากจะต้นโตหมดนะครับแต่มันขึ้นอยู่กับเราเลี้ยงเขานะครับ เยอะเลยนะครับล้วนๆเลย สรุปว่ายังไม่เจอนะครับผึ้งก็ยังไม่เจอ เออเสน่ห์จันทร์มรกตก็ยังไม่เจอนะครับ และอีกอย่างมาฝ่ายนี้กลัวพวกเห็บ เห็บเยอะนะครับ ตอนนี้บ้านผมไอ้โรค มาลาเรียก็น่ากลัวนะครับ เข้าป่าเดี๋ยวนี้มันต้องระวังหลายเรื่องนะครับ มันอันตรายนะครับ น้ำนี่ต้องต้องเอามาจากบ้านเลยนะครับเรื่องน้ำนี่ เพราะว่าฝนมันตกมันชะล้างน้ำมาไม่รู้กี่ตอกกี่ กี่ซอยนะครับมาลงแล้วเรามากินนี่ไม่รู้มันลอยอะไรมั่งนะครับมันอันตรายทางที่ดีถ้าไม่มีน้ำมาก็ต้อง ต้มมานะต้มแล้วกินนะครับไม่งั้นอันตรายนะครับเดี๋ยวนี้ จันใบโพทั้งนั้นเลยนะครับสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ อีกอย่างหมูก็เยอะนะครับ หมูเยอะมากเลย อืมไม่ไม่ไม่เห็นรอยกี่ปึงเลย ครับเดี๋ยวถ้าเจอยังไงเดี๋ยวก็ถ่ายดูอีกนะครับ เดินทางต่อนะครับ
แต่วันมันจะมาเอาในกล้องพี่ น้ำพึ่งเอาที่ตามน้ำ
ปกติมัน
น้ำมาก็ในกล้องด้วยนะ
เราจะดู จะดูเอาน้ำนะครับแต่ว่ามันต้นฤดูแบบนี้มันต้องเดินหาดูก่อนที่มันเคยลงนะครับที่มันเคยมาเกาะนะครับ
เออมันงานที่
แต่ก็ยังไม่เจอนะครับ ยังไม่เจอสักรังเลยนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบ สองรู้สึกว่าวันพุธที่ยี่สิบสองนะครับวันนี้ วันพุธ
เที่ยวหลังพึ่งว่า เที่ยวหลังพึ่ง
ครับเดี๋ยวยังไงก็ ถ้าเจออะไรค่อยถ่ายให้ดูอีกนะครับ
เลี้ยงพึ่งลั่งนะ รวยลั่ง
นี่ กว่าจะเจอนะครับนี่มาเจอแล้วนะครับ นี่ครับ ยอดก็ขึ้นใหม่จะออกแดงเลยนะครับออกแดงชมพูเลยนะครับนี่ครับ มรกตนะครับมรกตพังงานี่แหละครับ ขอเก็บไปเลยดีกว่านะครับเพื่อนๆ อย่าว่ากันนะครับ ต้นไม่ไม่ใหญ่นะครับ แล้วก็ไอ้นี่ด้วยนะครับมาหาให้คุณป้าคุณป้าก็สั่งไว้นานแล้วนะครับ เอ่อ ทูลมยานะครับ หรือว่าพลูกำมะหยี่นะครับ ถอนไปเยอะเลยนะครับแต่ว่ามันแมงกินใบมันหมดแล้วนะครับมันไม่ค่อยสวยนะครับ ครับเดี๋ยวถ้าเจอยังไงเดี๋ยวค่อยถ่ายให้ดูอีกนะครับ น้องๆลงไปโน่นแล้วนะครับ
ต้องยกว่า
ครับมาอีกจุดหนึ่งนะครับมาแวะขาลงแล้วนะครับ
กูนี่ได้วัน
จันมรกตก็เจอต้นหนึ่งนะครับ
ไม่รู้ได้ปีแล้วมั้งอันนี้
เดี๋ยวเพื่อนๆดูต้นตะเคียนนะครับ ต้นใหญ่มาก นั่น แต่มันเป็นตะเคียนทรายนะครับมีแต่โคลบ นะครับโคลบ ผึ้งก็ยังไม่เจอนะครับ ดูมาหลายที่แล้วนะครับเพราะว่ามัน มันต้นฤดูนะครับบ้านผม แต่แต่นี่มันเดือน ถ้าพูดถึงถึงเดือนพระนะครับผมว่ามันมันก็เดือนเดือนสี่ขึ้นแล้วนะครับ ที่จริงมันน่าจะมาเกาะแล้วนะครับน่าจะมาลงแล้วแต่ว่ามัน ต้นยวนอะไรมามามั่งแล้วนะครับแต่ว่าผึ้ง ผึ้งล่าหรือว่าผึ้งรังเดียวนี่นะครับ เราเรียกผึ้งล่านะครับบ้านผมหรือผึ้งรังเดียวนี่แหละครับ ไม่รู้ว่า ผลจะเป็นยังไงอีกนะครับปีนี้ต้นตะเคียนนะครับ ใหญ่มากเลยนะครับ ต้นนี้ประมาณสัก สี่คนห้าคนโอบนะครับห้าคนน่าจะมิดนะครับ
ลำมาได้
เถาวัลย์ก็ใหญ่มากนะครับ
ตั้งกันได้ครับ
ความสูงก็ประมาณ ห้าสิบเมตรขึ้นไปโน่นนะครับ ที่จริงนี่ก็ ต้นโน่นต้นด้านล่างก็ต้นหลุมพอนะครับ ต้นหลุมพอนะครับต้นนั้นนะครับ ต้นหลุมพอก็โตนะครับ ยังมีนะครับไม้ป่าบ้านผมหลุมพอนี่ต้นใหญ่ๆยังมีนะครับ ขาลงแล้วนะครับเพราะว่า น่าจะบ่ายสามกว่าแล้วนะครับเพื่อนๆถ้าชอบยังไงก็ช่วยกดแชร์กดไลค์ให้กับโหลนคนตะโหมดด้วยนะครับเพราะว่านานๆจะได้ลงคลิปสักทีนะครับเพื่อนๆมันไม่ว่างจริงๆนะครับ งานรัดตัวมากเลยนะครับ ต้นหลุมพอนะครับนี่หลุมพอ ต้นหลุมพอนะครับ ต้นนี้ก็สูงประมาณ สามสี่สิบ เมตรแล้วนะครับ ไม้ป่าไม้แก่นนะครับแก่นเขา เป็นที่ต้องต้องการมากนะครับนู่นก็ต้นหนึ่งนะครับต้นนู้น มีอยู่หลายต้นอยู่นะครับแถวนี้นะครับ ครับอย่าลืมนะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดแชร์กดไลค์ให้กับโหลนคนตะโหมดด้วยนะครับ วันแรกนะครับปีหกสิบหกนะครับคลิปแรกด้วย มาหาผึ้งนะครับพาเพื่อนๆมาเที่ยวป่านะครับ ไม่เจอเลยนะครับของคนอื่นก็ไม่เจออย่าว่าของตัวเองเลยนะครับของคนอื่นก็ไม่เห็นนะครับแต่แต่คนอื่นเขาพบเขาเขาเขาพบเขาเจอมั่งแล้วนะครับ ครับ ถ้ายังไงก็เดี๋ยวถ้าไม่เจออะไรก็ก็เจอกันคลิปใหม่อีกนะครับ วันนี้เดินลงแล้วนะครับเพราะว่าบ่ายสามกว่าแล้วมั้งครับบ่ายบ่ายสองบ่ายสามไปโน่นแล้วนะครับเพื่อนๆ เริ่มหมดแรงกันแล้วนะครับเพราะหลายวันแล้วไม่ได้เดินนะครับ ไม่รู้จะโดนเห็บกันมั่งหรือเปล่านะครับเพื่อนๆ อันตรายนะครับ น้องใหม่ยังไม่หมดแรงเลยนะครับ คนแก่นี่แหละหมดแรงก่อน ต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับไม้แถวนี้นะครับ ครับ ก็น่าจะถ่ายให้ดูแค่นี้นะครับเพื่อนๆ เพราะว่าต้องรีบลงแล้วนะครับรีบเดินกลับนะครับ เดี๋ยวก็เจอกันคลิปใหม่อีกนะครับกับโบลนคนตะโหมดครับสวัสดีครับ